ทุกคนมาค่ะมาค่ะเดี๋ยวพาไปดูอะไรนี่ เร็ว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  เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน นี่ค่ะเขามีควงกระบองไฟด้วยนะคะที่นี่ คนมามุงดูเยอะมากๆเลยค่ะ
Tak mówisz do swojej dziewczyny? To nieładnie.
หลังจากที่ดูควงไฟเสร็จแล้วเราก็ไปเดินกันต่อค่ะที่นี่ประดับไฟเยอะมากๆสวยงามจริงๆเลยค่ะทุกคน หิวค่ะเดินหาของกินไม่รู้จะกินอะไรดี เดี๋ยวไปเดินดูกันก่อนนะคะเนาะ